คำต้องห้าม
เริ่ม
รอบที่สองเริ่มได้จับเวลา
มุกคะสาเหตุของการเป็นสิวคืออะไรบ้าง
สิวเหรอ ไปเลยเหรอ พี่อ้อมสาเหตุของการเป็นสิวคืออะไร
ฮอร์โมน
เออ
แบบผลิตความมันออกมา
เป็นไงอีกฮอร์โมนมาแล้วแบบ
มันไง
อ๋อ
สิวก็จะขึ้นเวลาเราอายุ 25 ปีขึ้นไปอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หย่อนคล้อย
แล้วเป็นยังไงอีก
ไม่สวย <laughs> น้องไนท์น้องไนท์เวลาเราอายุมากขึ้นแล้วนอกจากผิวเราจะแบบหย่อนคล้อยแล้วเราจะเป็นไงอีก
จะมีริ้วรอย
อ่าแล้วตัวเราจะเป็นไง
ตัวเราก็จะ ไม่ชุ่มชื้น
น้องไนท์น้องไนท์เวลาเราจะดูแลตัวเองอ่ะนอกจากเราต้องกังวลเรื่องแบบใบหน้าศีรษะเรื่องผมบาง
เออรังแคอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องทำอะไรอีก
เราต้องดูเรื่องความสะอาดด้วยค่ะ
พี่อ้อมพี่อ้อมรอยดำเกิดจากอะไร
การกดเวลาเราเป็นสิวแล้วเรากดการอักเสบ
หมดเวลาค่ะ
อ่าตา
โดนเหรอ
โดนแต่มันหมดเวลาพอดี
พี่ไม้เท้าคำ
ริ้วรอย
หุย
1 คะแนน
แย่แล้วแล้วของหนูคืออะไรรอยย่นเหรอ
ผมร่วง